ปฐมกาลบทที่ 37 โยเซฟฝันถึงความยิ่งใหญ่ ยาโคบมาอยู่ในดินแดนที่บิดาของท่านอาศัยนั้นคือดินแดนคานาอัน ต่อไปนี้เป็นประวัติครอบครัวของยาโคบ เมื่อโยเซฟอายุ 17 ปีไปเลี้ยงสัตว์อยู่กับพวกพี่ชาย ท่านเป็นเด็กหนุ่มอยู่กับบุตรของนางบิลฮาและนางซิลปา ภริยาของบิดาของเขา โยเซฟเอาความผิดของพวกพี่ชายมาเล่าให้บิดาฟัง ฝ่ายอิสราเอล รักโยเซฟมากกว่าบุตรชายทั้งหมดของท่าน เพราะโยเซฟ เกิดมาเมื่อท่านแก่แล้ว บิดาทำเสื้อคลุมยาวมีแขนให้แก่โยเซฟ เมื่อพวกพี่ชายเห็นว่า บิดารักโยเซฟมากกว่าพวกเขา จึงเกลียดโยเซฟ และพูดดีกับท่านไม่ได้ คราวหนึ่งโยเซฟฝัน แล้วเล่าให้พวกพี่ชายฟัง พวกพี่ชายยิ่งเกลียดโยเซฟมากขึ้น โยเซฟเล่าว่า ฟังความฝันซึ่งฉันฝันสิ พวกเรากำลังมัดฟ่อนข้าวอยู่ในนา ทันใดนั้นฟ่อนข้าวของฉันตั้งขึ้นตรง แต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆมาแวดล้อมน้อมลงคำนับฟ่อนข้าวของฉัน พวกพี่ชายจึงถามโยเซฟว่า เจ้าจะปกครองเราจริงๆหรือ เจ้าจะครอบครองเราแน่ๆหรือ พวกพี่ชายก็ยิ่งชังโยเซฟมากขึ้นอีก เพราะความฝันและเพราะคำพูดของท่าน ต่อมาโยเซฟก็ฝันอีก จึงเล่าให้พวกพี่ชายฟังว่า นี่แน่ ฉันฝันอีกครั้งหนึ่ง เห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาว11ดวงกำลังโน้มลงคำนับฉัน เมื่อเล่าให้บิดาและพวกพี่ชายกับน้องฟัง บิดาก็เตือนโยเซฟว่า ความฝันนี้ที่เจ้าฝันหมายความว่าอะไร พ่อกับแม่และพี่น้องของเจ้าจะมาโน้มตัวลงถึงดินคำนับเจ้าหรือ พวกพี่ชายอิจฉาโยเซฟ บิดาก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ พวกพี่ขายโยเซฟ ฝ่ายพวกพี่ชายพากันไปเลี้ยงแพะแกะของบิดาที่เชเคม อิสราเอลจึงพูดกับโยเซฟว่า พวกพี่ชายของเจ้าเลี้ยงแพะแกะอยู่ที่เชเคมไม่ใช่หรือ มาพ่อจะใช้เจ้าไปหาพวกเขา โยเซฟตอบว่าลูกพร้อมแล้ว บิดาจึงสั่งท่านว่าไปดูพวกพี่ชายของเจ้าและฝูงสัตว์สิว่าสบายดีหรือไม่ แล้วกลับมาบอกพ่อ บิดาของท่านใช้ท่านไปจากหุบเขาเฮโบรน ท่านก็มายังเชเคม ชายคนหนึ่งพบโยเซฟเดินไปในทุ่ง จึงถามว่าเจ้าหาอะไร โยเซฟตอบว่า ฉันกำลังหาพวกพี่ชายของฉัน ขอบอกฉันทีว่าพวกเขาเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ไหน คนนั้นตอบว่าพวกเขาไปแล้ว เพราะฉันได้ยินพวกเขาพูดกันว่า ให้เราไปเมืองโดธานกันเถอะ โยเซฟตามพวกพี่ชายไปและพบพวกเขาที่เมืองโดธาน เมื่อพวกพี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกล ขณะยังมาไม่ถึง พวกเขาก็พากันคิดปองร้ายจะฆ่าเสีย พวกเขาพูดกันว่าดูนี่เจ้าช่างฝันกำลังมาแล้วมาเถอะให้พวกเราฆ่ามันเสียแล้วทิ้งลงบ่อสักบ่อหนึ่งและพวกเราจะบอกว่าสัตว์ร้ายกัดกินมันเสียแล้วเราจะดูว่าความฝันเหล่านั้นจะเป็นจริงได้อย่างไรฝ่ายรูเบนพอได้ยินดังนั้นก็อยากช่วยโยเซฟให้พ้นมือพวกพี่ชายจึงพูดว่าเราอย่าฆ่าน้องเลยรูเบนบอกพวกเขาว่าอย่าทำให้โลหิตไหลจงทิ้งน้องลงบ่อนี้ในถิ่นทุรกันดารอย่าแตะต้องน้องเลยทั้งนี้เพื่อจะช่วยน้องให้พ้นมือพวกเขา แล้วจะได้ส่งกลับไปยังบิดาเมื่อโยเซฟมาถึงพวกพี่ชายพวกเขาก็จับโยเซฟถอดเสื้อออกเสียคือเสื้อยาวมีแขนที่สวมอยู่แล้วเอาโยเซฟไปทิ้งลงในบ่อแต่บ่อนั้นไม่มีน้ำขณะที่พวกเขานั่งเพื่อจะรับประทานอาหารพวกเขาเงยหน้าขึ้นเห็นคาราวานพวกอิชมาเอลมาจากกิเลอาดมีฝูงอูฐบรรทุกเครื่องเทศพิมเสนและเปลือกไม้ชะมดเดินทางไปยังอียิปต์ ยูดาห์จึงพูดกับพวกพี่น้องว่าหากเราฆ่าน้องและซ่อนโลหิตไว้จะมีประโยชน์อะไรเล่ามาให้เราขายน้องแก่พวกอิชมาเอลโดยไม่แตะต้องเขาเพราะเขาก็เป็นน้อง และเป็นเลือดเนื้อของเราเหมือนกันพี่น้องทั้งปวงก็ฟังเขาขณะนั้นพวกพ่อค้าชาวมีเดียนกำลังผ่านมาพวกเขาก็ฉุดโยเซฟขึ้นจากบ่อขายโยเซฟให้แก่พวกอิชมาเอลเป็นเงิน20แผ่นพวกอิชมาเอลก็พาโยเซฟไปยังอียิปต์เมื่อรูเบนกลับมาถึงบ่อนั้นก็เห็นว่าโยเซฟไม่ได้อยู่ในบ่อจึงฉีกเสื้อผ้าแล้วกลับไปหาพวกน้องบอกว่าเด็กนั้นหายไปเสียแล้วแล้วฉันจะไปที่ไหนเล่าพวกเขาก็เอาเสื้อคลุมของโยเซฟมาและฆ่าลูกแพะผู้ตัวหนึ่งจุ่มเสื้อคลุมของโยเซฟลงในเลือดแล้วก็ส่งเสื้อคลุมนั้นไปยังบิดาบอกว่าพวกเราพบเสื้อคลุมตัวนี้ขอพ่อตรวจดูว่าใช่เสื้อลูกของพ่อหรือไม่บิดาจำได้แล้วกล่าวว่านี่เป็นเสื้อคลุมของลูกเราสัตว์ร้ายกัดกินเขาเสียแล้วโยเซฟลูกเราถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่ๆยาโคบก็ฉีกเสื้อผ้าเอาผ้ากระสอบคาดเอวคร่ำครวญถึงบุตรหลายวันบุตรชายหญิงทั้งหมดก็พากันมาปลอบโยนบิดาแต่ท่านไม่ยอมรับการปลอบโยนกล่าวว่าอย่าเลยเราจะไปยังแดนคนตายไปหาลูกเราพร้อมการคร่ำครวญบิดาของท่านก็ร้องไห้คิดถึงท่านดังนี้ในระหว่างนั้นคนมีเดียนก็ขายโยเซฟในอียิปต์ไว้กับโบทิฟาขุนนางผู้หนึ่งของฟาโรห์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์